ของดีพิสูจน์ได้ ตามไปถามถึงบ้านถึงเรือน ผู้ใช้มากมายกล้าเตือน
สวัสดีครับขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มเกษตรกับผมหนุ่มยศสุนทรครับ
เรื่องสำคัญอย่าพากันแช่เชือนเดี๋ยวความจริงคลาดเลือนเอาให้รู้
วันนี้ก็เดินทางกันมาในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะออกมา ติดตามแล้วก็เยี่ยมเยียนผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อาชาดินในการทำการเกษตรกันนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานใหญ่เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ ปลูกมะพร้าวกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ปัญหาของมะพร้าวตัวนี้เนี่ยก็คือมีการระบาดของพวกโรคหนอนแล้วก็แมลงดำปากหนามด้วยนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าอาชินของเราจะช่วยแก้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยครับช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้อย่างไร และก็สร้างความแตกต่างนะครับในการที่ใช้อาชินแล้วเนี่ยนะครับเกิดการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยนะครับที่มันแตกต่างไปอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามไปพร้อมๆกัน วันนี้หนุ่มยศสุนทรนะครับเดินทางมาพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ผู้ที่ลงพื้นที่ดูแลและก็เยี่ยมเยียนพี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรา นั่นก็คือทางคุณอรไทยตางามนะครับ ก็ขอเชิญทางคุณอรไทยทักทายพี่น้องทางบ้านเราด้วยครับ
ก็ขอสวัสดีนะคะ คือเขตได้รับผิดชอบเขตของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้ลงพื้นที่กับ ชาวสวนชาวไร่มาก็ 2-3 ปีแล้วนะคะ ซึ่งได้นำของปุ๋ยอาชดินนะคะ Power Max นะคะ ตัวนี้มาให้ป้าหวีได้ทดลองใช้นะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้ก็เสียงตอบรับจาก เกษตรกรหรือว่าป้าหวีที่เคยใช้นี่ก็คือดีขึ้นนะคะ
ครับผมส่วนจะดีขึ้นยังไงนี่เรามาสอบถามกันดูเนาะสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับป้า
ชื่อชวีค่ะ
ป้าชวี
ค่ะ
นามสกุล
ดวงสกุลค่ะ
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
70ค่ะ
70 ปีแล้วยังทำสวนมะพร้าวไหวเหรอครับเนี่ย
ก็ทำมาเนี่ย <laughs> ก็ทำมาทุกปีเนี่ย
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ยถ้านับปีนี้ล่ะ
ก็
ประมาณ
40กว่าปีแล้วมั้ง
40 กว่าปีนะครับยศสุนทรอายุ34นะครับแต่ว่าคุณป้าทำมา40 กว่าปีแล้วตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้มะพร้าวแต่ละต้นนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
40กว่าปีเหมือนกันอ่ะ
ประมาณ40 กว่าปีเหมือนกันครับผมนี่คือบ้านเลขที่อะไรครับคุณป้า
145ค่ะ
หมู่
หมู่9
อันนี้คือหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านชัยเกษมนี่หมู่บ้านหนองโป่งอ่ะ
หนองโป่งขึ้นกับตำบล
จ้ะ ตำบลชัยเกษม
อำเภอ
อำเภอบางสะพาน
จังหวัด
จังหวัดประจวบค่ะ
ประจวบเนาะของเรานี่ประมาณมีประมาณกี่ต้นกี่ไร่ครับเนี่ยมะพร้าวเนี่ย
มะพร้าวประมาณ50กว่าไร่
50 กว่าไร่
ค่ะ
ครับก็ประมาณก็คงจะหลายต้นนะ
หลายต้น
ครับแต่ก่อนนี้ตั้งแต่ยังไม่เจอโรคระบาดนี่นะครับเราเก็บได้ ยังไงบ้างครับสมัยก่อนเนี่ย
ก็ ตอนนั้นมันมะพร้าวมันที่นี่มะพร้าวมันยังไม่เต็มที่นะคือมันมี
ครับ
สูงแล้วก็เตี้ยไม่เสมอกันคือปลูกไม่เสมอกันอ่ะ
อ๋อปลูกไม่เสมอกัน
ใช่ไอ้ที่เพิ่งปลูกก็มีที่ใกล้จะตกก็มีมันไม่เสมอกัน
อืม โอ้ ครับ ก็คือยังบอกจำนวนที่แน่นอนคือยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เท่าไรนักว่างั้นเถอะนะครับ
อ่า
ครับมาถึงสวนนี่นะครับมารับมะพร้าวถึงสวนนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ปลูกมะพร้าว
เป็นมะพร้าวแบบไหนครับมะพร้าวของเราเนี่ย
คือเป็นมะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวคือมะพร้าวส่งไอเนี่ย ส่งลูกอ่ะไม่ใช่มะพร้าว
มะพร้าว มะพร้าวกะทิ
คือเป็นทำเป็น
เป็นมะพร้าวคั้นกะทิมะพร้าว
อ๋อเป็นมะพร้าวคั้นกะทิ
มะพร้าวคั้น
ใช่ใช่
กะทิ
อืมครับผม โอ้ก็ที่ผ่านๆมานี่นะครับเราดูแลบำรุงรักษาต้นมะพร้าวของเรานี่ยังไงบ้างครับ
เราก็ต้องดูเราก็ต้องไถดินถึงปีเราก็ต้องไถ
ครับ
แล้วก็พอไถเสร็จแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย
อ๋อครับปุ๋ยที่เราใช้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นอินทรีย์หรือเป็นเคมีหรือเป็นอะไรยังไง
ช่วย เมื่อก่อนนี่ใส่เคมีประจำอะแต่เขาบอกมันแพงอะเคมี
อืมครับ มันแพงราคามันสูง
ราคามันสูง
อืม แล้วพอใช้เคมีไปเนี่ยนะครับคือมันจะเห็นผลยังไงบ้างหลังจากที่เราใช้เคมีสมัยก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
มันดกอะตอนใส่แต่มันก็ดกดีอะแต่พอใส่นั่นแล้วมันจะทำให้ดินกระด้าง
เออ โอ้ดินแข็งดินด้าง
ดิน
ดินกระด้างแต่ว่าก็คือมันจะทำให้ลูกมะพร้าวนี่คือดกดี
ดกดี
ความเขียวเป็นยังไงบ้างถ้าใช้เคมีแล้วครับ
มันก็ดีอะมันเห็นผลทันตามัน
เห็นผลทันตาเลยคือภายในกี่วันครับคือเห็นผลจากเคมีเนี่ย
ใช่ ก็ประมาณถ้ามันได้ผลได้อะไรก็ประมาณอาทิตย์เดือนผ่านๆนี่มันจะเห็นแล้วมันจะเขียวเลยล่ะ
เรา คือชัดเจนเลยรู้สึกได้เลยอย่างงั้นเลยโอ้ครับก็คือใช้มาตลอดเลยก็คือใช้เคมีมาโดยตลอดเลย
เคมีชัดเจน ใช่ใช่ อ่ะมันก็มีมั่งใส่ขี้ไก่ใส่อะไรเนี่ย
ครับ อ๋อก็มีบำรุงแบบ
อ่า อ่า
เป็นอินทรีย์วัตถุบ้างเหมือนกัน
อ่ามีอ่า
อืมครับๆแล้ว จู่ๆทางป้าฉวีนี่นะครับมารู้จักกับอาชดินนี่ได้ยังไงครับเนี่ย
ก็มีเนี่ยก็คุณเนี่ย
มี
อ่า
ป้าเนื่องอะค่ะก่อน
ป้าเนื่อง
ป้าเนื่องอยู่ฝั่งทางนู้นเป็นญาติพี่น้องกับป้าหวีแนะนำ
แนะนำ
แนะนำมาป้าหวี
ทำไมป้าเนื่องแนะนำมาล่ะมันป้าเนื่องใช้ก่อนหรือว่ายังไง
อ่า ค่ะป้าเนื่องเคยใช้ก่อน
ครับผม
ป้าเนื่องเคยใช้ก่อนก็เลยแนะนำ บอกป้าหวีว่าใช้ตัวนี้แล้วคือ
ครับ
มันเขียวไวแล้วก็ ออกจั่นไวด้วย มันมีน้ำหนักเนื้อหนากะลาบางคือมันได้น้ำหนักดีเพิ่มขึ้น
อ๋อ อืม อ๋อคือทางป้าเนื่องเนี่ยมาบอกป้าฉวีอย่างงี้เลยเหรอครับป้าฉวีเชื่อเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็
ก็
ลองเปิดใจใช้ก่อนทดสอบดูก่อนหรืออะไรยังไง
ก็ลองดูอ่ะก็อยากจะเปลี่ยนดูอะว่ายี่ห้อไหนมันจะดีอ่ะก็ลอง
ตอน ครับพอมาเปิดใจทดลองครั้งแรกนี่เอามากี่กระสอบครับ
รู้สึกว่าตอนนั้นมัน
30
30 แล้วเอามา20ไม่ใช่เหรอ
โอ้
ค่ะเอา
ตอนหลัง 20
รอบแรกนะ30กระสอบ
เจ้าเดียวเนี่ย
ค่ะ 30
เอา 50กระสอบ
ค่ะรอบนี้เจ้านี้ก็ประมาณ80กระสอบได้
รอบต่อมานี่เอา80เลย
ไม่ก็คือ20แล้วก็30
อ๋อครับผมคือทดลองใช้เหรอครับเนี่ยเอามาใช้กันเยอะอย่างงี้เลยเหรอครับ
ก็เอามาใช้ใช้ก็ต้องใช้ให้หมดอ่ะทุกต้นก็ดู
อ๋อคือใช้ให้ครบเลยคือไม่ได้ทดลองแล้วคือใช้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่
อ่า
ก็ใช้แล้วก็ต้องใช้
ครับ พอเอามาใช้แล้วนี่นะครับปรากฏว่ามันเห็นความรู้สึกแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงบ้างครับ
เออมันก็ดีอะรู้สึกว่ามันก็ติดลูกอะติดลูกก็พอใช้ได้แล้วตอนนี้
อา ครับ
ก็รู้สึกว่ามันน้ำหนักอะ
ฮะ
น้ำหนักมันดีขึ้น
จุดสำคัญอยู่ที่น้ำหนักเหรอครับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับป้าหวี
น้ำหนักมันดี รู้สึกว่ามันน้ำหนักมันคือมะพร้าวนี่บางทีลูกใหญ่อะแต่น้ำหนักมันไม่ได้อะ
อ๋อ
เวลาเขานับแล้วเขามันไม่ได้น้ำหนักอะ เขาก็ปัดไปแทนที่ว่าเขาจะนับเป็นมะพร้าวใหญ่
อ๋อ อ๋อ
มะพร้าวกลาง
เขาก็ปัดเป็นลูกเล็กใช่ไหมคะป้าหวี
เออเปล่าเพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักอะ
ไม่มีน้ำหนักถึงจะลูกใหญ่ก็ตาม
อา
โอ้คือน้ำหนักนี่คือสำคัญมากกับมะพร้าวคั้นกะทิของเราใช่ไหมครับ
ใช่ๆเขาก็คนนับเขาก็ต้องดูน้ำหนัก
เอาแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยเราใช้ปุ๋ยที่ผ่านๆมาเนี่ยน้ำหนัก ถ้าเปรียบเทียบน้ำหนักเนี่ยนะครับพอมาใช้อาร์ทินแล้วน้ำหนักมันแตกต่างงี้เหรอครับ
เออน้ำหนักรู้สึกว่ามัน ก็มันดีขึ้น
มันดีขึ้นมันเพิ่มขึ้นมันหนักขึ้นอย่างงี้ครับ
ใช่
โอ้โฮ
ใช้แค่ตั้งแต่เริ่มเดือนเมษา
เดือนเมษาปี57
ค่ะ ค่ะปี
มาถึง
ก็นี่แหละ
57
วันนี้ก็
6 เดือน
ประมาณ
อืม
5 เดือนกว่า
5 ถึง6 เดือน
วันนี้วันที่4ตุลาคม57เนาะ
ค่ะ
ๆอาก็ประมาณนี้แหละ
ก็ ครับใช้ไปแล้วก็ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความเขียวอะเนาะนะครับความเขียวนี่นะครับเรารู้สึกว่ามันเริ่มเขียวเริ่มซัดเริ่ม เห็นผลนี่หลังจากที่เราหว่านไปนี่นานไหมครับป้าหวี
นานไหมคะป้าหวีช่วงนั้น
ก็ประมาณก็เป็นเดือนนะเดือน2 เดือนเนี่ยมันก็ค่อยก่อนใช่
ครับ เป็นเดือน 2เดือน แล้วก็พอออกผลมานะครับผลเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับที่เราใช้ปุ๋ยที่มันผ่านมากับมาใช้อาร์ตินนะครับความดกของผลเนี่ยนะครับถือว่าสูสีหรือว่าลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นครับ
มันสูสีนะแต่ว่าไอ้เนี่ยที่ว่ามันดีอย่างคือน้ำหนักมันรู้สึกได้
อืม อ๋อคือจำนวนโตะจำนวนลูกนี่คือสูสีกัน
ใช่
ค่ะ
กับปุ๋ยที่มันผ่านมาที่เราเคยใช้แต่ว่าน้ำหนักจุดสำคัญคือน้ำหนัก
อา
มันหนักขึ้น
รู้สึก
ต่อลูกงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คนที่มารับซื้อเขานี่พอใจไหมครับป้าครับ
มัน อ้าวเขาก็ต้องพอใจ
เขาว่ายังไงบ้างคนที่มารับซื้อเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
แต่มะพร้าวที่นี่มันใหญ่อะที่อื่นมันก็ในย่านนี้มันมะพร้าวที่นี่ลูกสวย
เขาถามป้าหวีว่าใช้ปุ๋ยอะไรใช่ไหมคะ
อืม
มีคนถามไหม
ก็มี
โอ้ครับคนรับซื้อก็พอใจนะครับมารับซื้อไปขาย
บ้าน ข้างๆที่จะไปนี่ก็คือก็พอใจเห็นมะพร้าวป้าหวีก็คือใส่แล้วก็ถามว่าป้าหวีใช้ปุ๋ยอะไร
โอ้ ครับในสโลแกนของเขาว่าหนักเนี่ยนะครับอยากให้คุณอรทัยนี่ขยายนิดหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างนะมันเปลือกอะไรนะมันอะไร
เปลือกบาง
เปลือกมันจะบาง
ไม่ใช่ กะลาบางเนื้อหนา
กะลาบาง
ค่ะ เนื้อหนาเพราะว่าถ้า
ไม่ใช่กะโหลกบางนะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดสมมติไปทำมะพร้าวขาวนี่เขาต้องไปชั่งอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ๋อครับ
ค่ะ เอาเนื้อของมะพร้าว
เนื้อหนากะลาบาง
ค่ะเนื้อหนา
นี่คือสโลแกนเลยใช่ไหมครับของเรานี่พอใช้อาร์ทินแล้วเข้าตำราเลยไหมครับป้าหวี
ค่ะ ค่ะ
อามันก็
เนื้อหนา
ใช้ได้
แล้วก็กะลาบางเข้าตามสูตรเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับใช้มานี้กี่รอบแล้วครับเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เพิ่งใส่ไปรอบนี่
เพียงแค่รอบเดียว
ยังไม่
เออ
ใส่
รอบ
อา
ไปนี่รอบนี่ยังไม่นี่จะเข้าจะว่า
อา
ที่รอบที่สั่งมาเนี่ยยังไม่ได้ใส่อ่ะเพราะที่มัน <laughs>
โอ้โห คือมันออกฤทธิ์นานไหมพอใช้อาชดินแล้วมันออกฤทธิ์ได้นานไหมครับ
ประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้งท่าที่มันออกฤทธิ์คือไม่
ถือว่านานอยู่ไหมถือว่าพอใช้ได้ไหม
มันก็ คือว่ามะพร้าวที่นี่มันต้องไถก่อนนะพอไถนี่มันจะตัดราก
อ๋อ
ตัดรากแล้วเผื่อรากมันจะออกมันจะกินนี่มันก็ต้องใช้เวลา
มันก็เลยนานหน่อย
ใช่ใช้เวลา
อ๋อแต่ว่าเราจำเป็นต้องไถเพื่อตัดรากเพื่อที่จะให้ เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยให้สิ่งที่เราจะหว่านลงไปเนี่ย
เราพวกวัชพืชอะไรมันนั่นอ่ะ
มันเข้า อ๋อมันจะกินไม่มันจะ
เออ
ไม่แย่งกิน
ใช่ใช่เราต้องไถก่อน
อืม ครับผม รู้สึกว่าพอใจเรื่องของน้ำหนักเนาะปริมาณนี่คือสูสีนะครับถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการประหยัดต้นทุนนี่ประหยัดลงไปเยอะไหมครับ
ใส่ปุ๋ยเหรอ
ใช่ๆถ้าเปรียบเทียบกับที่เราใช้ที่มันผ่านมา
ที่เราเคยใช้เคมีนะคะป้าหวีจาก
อาครับ
โอ้แต่เคมีแพงเพราะว่าเคมีนั่นลูกหนึ่งพันกว่านะ
ราคา ค่ะ
โอ้โฮ
ตอนนั้น1,200
ครับผม
1,200นี่มัน
อืม
แต่ว่าที่นี่เรา เนี่ย
สี่420กระสอบหนึ่ง420จากที่เราเคยใช้เคมีกระสอบหนึ่ง1,200
เออเมื่ออีกปีที่ใช้มันแพงอ่ะ
โอ้โฮก็คือต่างกันประมาณ3เท่าเลยเหรอครับเนี่ยประมาณ3เท่าอะเนาะ ก็หมายความว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าทางป้าหวีเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณแต่ก่อนที่ใช้เคมีเนี่ยใช้เงินในการซื้อปุ๋ยเนี่ยกี่บาทครับ
โอ้โห ปีนั้นใส่50,000 60,000นะใส่กัน
5-6 หมื่นใช่ไหมครับก็แสดงว่าตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ที่เพียงแค่เท่าไรครับ
ก็ประมาณ
20,000กว่า30,000
20,000กว่าบาท
2-3 หมื่นที่ใช้ไปนี้20,000กว่า
โอ้โฮ ก็คือเอากำไรจากการลดต้นทุนนี้เข้ากระเป๋าเรามาแล้วประมาณ3-4หมื่นแล้วใช่ไหมครับ
เปล่านี่มันไอ้มะพร้าวที่นี่ถ้ามันไม่โดนไอ้แมงหนามนี่นะ
อืม
ถ้าผลผลิตมันยังไม่หดตอนนั้นนะ
ครับ
มันก็ได้เยอะ
ครับแล้วเห็นบอกว่าทางราชการเนี่ยเข้ามาช่วยเราด้วยเกี่ยวกับแม
ถูก เขาช่วย
ลงดำปากหนามเนี่ยที่ระบาดเนี่ยเนาะ
ใช่
เข้ามาช่วยเรานี่มาทำยังไงบ้างครับมาเจาะต้นมาเลย
เขามาเจาะ เขามาเจาะแล้วก็มีน้ำยาเขามีน้ำยาของเขา
อืม
น้ำยาเขาจะฉีดใส่ในเนี้ยแต่นั้นก็ไม่มั่นใจนะบางคนเขาบอกว่า
อ๋อ
บางคนเขาว่าที่ฉีดมาแล้วมันทำให้ข้างในมันเน่ามันตายมะพร้าวอ่ะ
อืม
ทำให้ยอดมะพร้าวมันตายลงตาย
เขาว่ากันนะ
อายุสั้นอายุสั้นลง
ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้เขาพูดอ่ะ
อืม แต่ว่าของเรานี่เป็นยังไงบ้างพอทางการ
แต่ดีนะพอไอ้ที่มันนั่นอ่ะมันเขียวมันกลับดีขึ้นดกไอ้ที่มันไม่ติดลูกเลยมันจะเขียว
อ๋อ อืม
แล้วมันจะติด
อืม
ครับ
ลูกอ่ะ
ครับผม
ที่เขามาทำให้อ่ะ
โอ้
นี่คนตอนหลังนี่คนก็อยากจะทำตอนแรกเขาก็ไม่กล้ากันอ่ะเพราะเขากลัวมะพร้าวจะตายไง
เออ อืมพอเห็นผลก็พากัน คือทางการมาช่วยให้เจาะให้ทำเราก็ทำตามหมดเลยตอนนี้เนี่ย
ใช่
ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง
ใช่
ก็ดีขึ้นหน่อย
ก็ดีมะพร้าวคือมันไม่ตายอะไอ้ที่ถ้าไม่ช่วยนี่มันตายหมดอ่ะ
อ๋อ โอ้นะครับนี่ก็เป็นปัญหาเห็นบอกว่าแมลงดำปากหนามนี่นะครับระบาดมากับทางต้นปาล์มใช่ไหมครับ ทางคุณลุงก็บอกว่ามาจากทางต้นปาล์มซึ่งทางปาล์มเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปาล์มที่นำเข้าจาก ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าจากต่างประเทศอย่างงี้เนาะนะครับแมลงดำปากหนามเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่ของภูมิประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะมีศัตรูตามธรรมชาติของเขาในภูมิประเทศเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยพอแมลงดำปากหนามเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ประเทศไทย ตัวที่เป็นศัตรูของแมลงดำปากหนามเนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการระบาดนี้ไปทั่วเลยนะครับ แต่ว่าทางการก็พยายามที่จะมาเจาะต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่สารใส่สิ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาแมลงดำปากหนามใช่ไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือแตนเบียนนะครับ ก็เอามาปล่อยให้กับเกษตรกรด้วย ก็พอที่จะบรรเทาไปได้ พอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของทางคุณป้าเองเปิดใจมาใช้อาดินกับทางยศสุนทรกับทางคุณอรไทยในวันนี้เนี่ยในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับ โดยรวมแล้วรู้สึกพอใจไหมครับ
ก็ดี
พอใจเนาะในความรู้สึกของเราคะแนนเต็ม100เนี่ยอยากจะให้กี่คะแนนครับ
ก็ในเราสัก80
80 คะแนนเอาละครับ
อืม อ่า
คือผลผลิตนี่คือสูสี แต่น้ำหนักเนี่ยนะครับก็คือถือว่าได้มากกว่าเดิม
เออน้ำหมักดี
ครับแล้วก็ลดต้นทุนไปประมาณ 2-3 เท่าเลย
อืม
โอ้โหครับผมอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานใหญ่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ปลูกมะพร้าวแล้วก็ต้องใช้ต้นทุนที่มันแพงที่มันสูงนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรเนี่ยนะครับอยากจะบอกต่อในการเชิญชวนมาใช้อาร์ตินเป็นวิทยาทานว่ายังไงบ้างครับป้าหวีครับ
ก็ถ้าว่าใครอย่างว่าแหละไม่เคยใช้ก็ให้ลองทดลองดูอ่ะ
ทดลองดู
ทดลองดูก่อนนะ
ครับ ต้อง
ถ้าว่าต้องทดลองดูก่อน
ครับ
แต่ถ้าว่า ตอนแรกก็ลองทดลองดูถ้ามันดีก็ ก็เชิญให้เขาชวนให้เขา
ครับ
มาใส่กันเนี่ย
แต่สำหรับป้าหวีก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะใช่
ก็พอใจ
ตัวนี้พอใจ
พอใจละ
ให้คะแนนเต็ม 80 เลยนะคะ
80
ครับผมโอ้โห
จากที่เคยเราใช้เคมีเยอะๆเนาะ กระสอบ 1,200 ตอนนี้มาใช้อาชดินราคาแค่ 420 บาทเนาะ
อ่า
อืม
ครับ
เป็นการลดต้นทุนครึ่งต่อครึ่งนะคะ
ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ จนกระทั่งเห็นทางคุณอรไทยบอกว่านะครับในพื้นที่ของบางสะพานใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือบอกว่า พอมาใช้อาชดินเนี่ยนะครับ ก็คือมันช่วยทำให้ ลดต้นทุน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ลดต้นทุนแล้วก็มาใช้ชนิดน้ำมีบางเจ้าที่ใช้ชนิดน้ำแล้วก็คือพอใจตัวหนอนตัวเกี่ยวกับแมลงปากหนาม
อืม อืม อ๋อคือพอใช้ตัวพลังใบของเราเนี่ย
ลดลง ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ของเคสอยู่ห้วยมะปราง
โอ้เดี๋ยวจะได้ไปตามสัมภาษณ์กันด้วยเนาะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดใจใช้ก็อยากจะให้ลองเปิดใจใช้ดูสำหรับอาร์ดินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ได้เข้ามาในพื้นที่ของบางสะพานใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ถือได้ว่าอาร์ดินนี้เป็นน้องใหม่ไฟแรงอย่างจริงๆนะครับ ในวันนี้ก็ฝากไว้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ อยากจะ ให้ทางคุณป้านี่นะครับ คือช่วยอวยพรทีมงานที่มาในวันนี้ด้วยครับป้าครับ
อ่า ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนี่นะ
ครับ
อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้เลย ขอให้ ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนน่ะ
ครับผมสาธุครับสาธุแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมาเยี่ยม
โอเค
ทางป้าชวีนะครับถึงบ้านมาดูสวนมะพร้าวนี่ก็มาได้เนาะ
ได้ทุกเวลาเลย
ครับผมมาหาป้าหวีอยู่ที่บ้านที่อะไรนะครับ
145ค่ะ
145
หมู่ 9
หมู่บ้าน
หมู่บ้านหนองโป่ง
ตำบล
ตำบลชัยเกษม
อำเภอ
อำเภอบางสะพานค่ะ
จังหวัด
จังหวัดประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับเบอร์โทรศัพท์มีไหมครับคุณป้าครับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ มีค่ะมี
เบอร์อะไรครับ
ค่ะ
จำไม่ได้
082ค่ะ 082-221-4415ค่ะ
0 ขออีกรอบหนึ่งช้าๆเลย
ค่ะ 082-221-4415 สามารถสอบถามของกับป้าหวีได้นะคะป้าหวีดวงสกุลนะคะบ้านหนองโป่งหมู่ 9ตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับผมแล้วพี่น้องก็จะได้ คือติดต่อติดตามนี่ก็คือมาสอบถามนี่ก็คือมาถามที่ป้าหวีได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของพี่น้องที่ต้องการอยากจะได้อาชดินของแท้ๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ของแบบแอบอ้างนี่นะครับก็คือในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานใหญ่ของเราอยากจะให้ติดต่อมาที่ทางคุณอรทัยตางานะครับก็ขอเชิญฝากข้อมูลให้กับพี่น้องทางบ้านเราด้วยครับ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะของอำเภอบางสะพานนะคะไม่ว่าตำบลใกล้ๆนะคะจะเป็นตำบลธงชัยหรือชัยเกษมนะคะที่ได้ยินออกอากาศในวันนี้นะคะของ ที่มาถ่ายทำบ้านป้าหวีนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะปุ๋ยอาชดิน Power Max นะคะ คุณอรทัยตางานะคะบ้านตัวนี้เบอร์โทร 0833183346 ค่ะสามารถติดต่อได้นะคะ
อีกรอบหนึ่งช้าๆครับ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ก็คือ 0833183346 ค่ะ
ครับผมแล้วพี่น้องก็จะได้ของแท้แน่นอนเนาะ
ค่ะของแท้แน่นอน 100% ค่ะ
ครับผม
อาชาดิน Power Max ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณทางคุณป้าหวีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนผลิตทางมะพร้าวของเราก็ขอให้ได้น้ำหนักดีๆเยอะๆแล้วก็
ค่ะขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ออกลูกมากยิ่งกว่าเดิมนะครับแมลงศัตรูพืชต่างๆก็ขอให้หมดไปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานเป็นนานๆนะครับคุณป้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ